สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะผัดฉ่าไก่บ้านค่ะ ก็มีไก่บ้านสับเรียบร้อย พริกแกงพร้อมเครื่องปรุง ใส่ลงไปในเอ่อเครื่องปรุงใส่ลงไปในพริกแกงเลย มีน้ำตาล น้ำมันหอย น้ำปลาซีอิ๊วขาว ผงชูรส แล้วก็เดี๋ยวโรยด้วยใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง เคียจะใส่คะน้าค่ะวันนี้ ผัดฉ่าไก่บ้านใส่คะน้า ผัดกันเลยตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป พริกแกงพร้อมเครื่องปรุงลงเลย ผัดพริกแกงให้หอมก่อน พริกแกงหอมแล้วไก่บ้านลงเลย เดี๋ยวพอไก่สุกแล้วเราก็ใส่คะน้า แล้วก็พริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ คะน้ามะเขือเปราะใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าลงเลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดฉ่าไก่บ้านใส่คะน้าค่ะ